กินแล้วก็ซอยกันล่างแต่พอดี
จะได้มือ
ซอยกันล่างแต่สิได้เมื่อฟ้าฟ้าพอออกสี
สลังสิแล้วเลยเนี่ยมันเขาก็จะกล้องถ่าย
บอสิจะลังปั๊มเปล่าเนาะ เออ
ยังบูดอก
เออเป็นยังสัก
ประมงอีเถา
อืม
ไปมาประมงอีเถาถ่าย
ค่ะ ค่ะใช่
อิหยังก็
เฒ่าค่ายแบบนี้เจ้า เพราะว่ามันเฒ่าคือเก่า
ยังมีจะเครื่อง
สองเครื่อง
มันถ่ายไปสองเลย มันถ่ายไปสอง
ก็ถ่ายได้เบิดก็มันหักบ่ค่อยอันนั้นเฒ่านั่น ก่อนก็ไม่ตีเฒ่านั่นแหละ
ฉันมาคุมมันเถากว่าแล้ว
ฮะ
ฉันมาตัวนี้นะมันเถากว่า
เออ มันใส่งานดูแลมันเฒ่ากล้วยเพื่อนี่แหละ
งานนี้ไปใส่มา
โอ้ยใส่มานอน ไม่ได้อยากนอนเดี๋ยวนี้นะ
จะเมื่อนอนยังวะ
ตอนไข่นะบ่ได้นอนเลยเข้าไข่เขาไม่จะอยากนอน
เออเดี๋ยวคนใส่ยานั่นอยู่
เบิดแล้วนี่นะ
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
ดีแล้วจะได้พักผ่อน
เบิดแล้วนี่
มันหายพักผ่อนเลย
อะไร
พอบ่
สวยน่ะ มันจะเก็บเกาะโฮมกับไผ
คันเฮาบ่พักจะเถื่อเห็นบ่ ก็แล้วแต่เป็นถูกทิศสองทิศก็ลูกบ่ได้
อาตะกร้ามันใส่หน่อยไหม
กูบอกเอามาอีกแล้วนะเป็นตะกร้าจะแข้งมาแง่งอยู่ ว่ามันดุเลยนะแต่นะนั่นน่ะแต่คุณ จะนำไปหาแม่สาวล่างเองเนี่ยเองนั่น
มื้อฉันเขาเศร้าแล้วแล้วมันมาลักเลยเด้อ
โย ว่าประเทศเอาไว
ย่างเมื่อกว่า
้
แค่ย่างมันก็ใกล้ๆ
เนาะ
ลากกระเป๋าเมื่อบ่ ไปสิมาหาจอบถ่ายคลิปให้บ่ทัน
ต้มนกสมไม้ กับ
นอนเลยจะคิดถึงพอดี
เออต้มนกต้มไม้
สึกจักโมง สึกจักโมง ฮะ
จักโมง
สึกจักโมง
กระเทินให้กระล้างเตี้ยงขึ้นแล้วก็ย่างมาโลด
สิฉันเขา
ฉันเขาแล้วจ้ะ
ฉันเขาเศร้าแล้ว
จะ จะได้จะได้
เพราะว่าบวชกับบวชบวชบวชก่อนเพลเลย
จะได้จะได้มาถึงเวลา
แปดเก้าโมงอะไร เก้าโมงสิบโมงนั่นแหละ
น้ำสาวนวดน้ำเลย
โอ้
เทินให้ก็กินเพชรแล้วจะเมื่อ
คือสิตื่นเต้นแล้วบ่ได้นอนแล้วมื้อแลงนี่ กวดกวดศาลาเบิดคืน
ให้ก็นอนรับ
เฮ้ย ไม่ซีซีเซลอยู่
เจ้าว่า
ใกล้ชิเมื่อไรเกี่ยวกับมาแล้ว
<laughs> ถ้วยก็บ่ล้างใกล้สิเมื่อแล้ว
แม่งก็เปิดแต่ว่า
คอยว่านั่น หวยนะเพราะว่าป้ายเพิ่นล้างเพราะว่าเพิ่นสิมืออะ
<laughs>
จังนั้นเพิ่นสิบ่ได้ล้างป้ายเพิ่นล้างโลด
เพิ่นสิเมื่อไปแห้งบ่ละ
เงินมาพี่
เอาไปให้ไปกับพี่
ไอ้จวนน้อยๆใช่ไหมคนเทศเก่งเก่งพอเสียว
อืมเทศเก่งเก่งข้อยก็ว่าอยู่ข้อยเบิ่ง
บอกนะเจ้า เจ้าจะไปฟังยามกลางคืนแห่ง
แม่นบ่
สูตรมงคลแห่งฟังเก่งสุกง
อืมแสดงว่า
เทศใช่ปักเลิกผู้ใดใช่ไม้ไผไม้มันน่ะนะ
แม่นบ่
อืม ไม้ไผไม้มัน
หั้นแหล้วข้อยเบิ่งข้อยเบิ่งเพิ่นน่ะจั่วน้อยๆเทศ <laughs> เทศเก่งอยู่เดะเออ
น้อยๆดำๆมานึงเลยแห้งกับเก้งอะไรเก้ง
ป๊าดแสดงว่าก็ ก็เก่งเก่งหนังสืออยู่เพิ่นมันอยู่
เจ๊จะกระจกเอา ดูสิภาพแล้วนะ
มันบ่ทันแข็งดอก
เนาะ
บ่ทันแซ่บ
น่ากระเฉย
เอายังเหี่ยว
นี่
ก้อย
เลย
เปิดมือแล้วก็ก้อยเจียวไปป้าแล้ว กระโดดห่อเจียวปลาแดก
อุ้ยอย่าตัวนั่น
ไปกินอันใต้ก้นบนโต๊ะพระกระโดดตัวเก่าฮะเนาะ
เพราะว่าตะกี้หั่นนะ
ไปบ่พี่ไอ้
ไปบะนะ
ไปไส
ไปกินข้าวปลากันยังวะ
สามคนบ่อีลิงเลยเนาะ
เออ ดิงดิงแน่ ไปจนอยากตายคำบ่พ่ออันเขาไว้แก้วเลยเขาสิไปกินข้าว
เอซี
เออเจ ไปได้อันไข่มดแดงน้ำข้าวไปแก้วนั่นกินเดี๋ยวไปได้
เจ้าไปทางไหน
แถวอัน
อ่านะ
แถวหน้านางนั่นแหละ ไปเพราะว่า ได้ยินเสียงคนถามอยู่ มันจักขอความ
แหอ่ะ จะไปหยังนี่
จักว่าอีหยัง้
เอ ยคนสวนคนแหงแห
สรุปพี่ลูก
ท่านได้ใกล้ซ้ำเขาก็ดีไม่ไป
อ่า
เสียงว่าอุ้มมัมมัมบ่ได้แต่คือคนว่านี่แหละแต่เฮาเฮาบ่แบบ
คันคนบ่ทันได้กวนนะโอ้ย
บ่ได้ฮู้จักถอยจักความมันนะ
อืม
เสียงคนว่า ไปสิไปไปได้ยินเสียงแล้วก็ประกาศ อึ้งได้บัดนี้อึ้งได้ยินอยู่ว่า ก็จะกะได้ยินอยู่บ่เลย
คือบ่หอดจักเทื่อ
เออ
มันเล่ากันก็คือมาบ่หอดเฮาจักเทื่อ
ซี่ก็ได้แค่ละลายไปที่เลยเบิด
แล้วเขาไปสองคน
สามแถวลิงลิงเนาะ
ลูกไอ้ทันอะ
ชาเป็นบ่
บอกมาไว้เฟซบุ๊กเลย
ลานเพิ่นเด้
อ๋อ
แพ้ไผเหี้ย
ไปสองคนแหละ มันก็มันบ่ได้เป็นตาย้านนะหั่นนะมันก็บ่ได้มันก็บ่แบบ
หม้อนี่เด้ซะ
มันอยู่ในห้างหน้านั่นน่ะมันก็บ่เป็นตาย้านเขาจะบอก เบิดแล้ว แค่นี้ก็ เนาะ ไป แล้วจ้า
อีสแม่นแดดเนาะ แดดอีหลีอีหลอ
ตาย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 
แต่ยังใครกว่าเมื่อวาน
อันนี้ก็ต้องคิดว่าเป็นนะจะเป็นยา ไป ก็ออกซิเมื่อก่อนบอกก็ออกซิ
สิอยู่รุ่นหวยกับแม่ซี เอ้ยแม่ขาวนี่
รุ่นห้อยแล้วจังมึงอะจ้ะ
อืม
รุ่นน้ำกันกับเรา
เนาะ
รุ่นหวยแล้วจั่งมึง
จะฟ้าเมื่อยยังกระดกกระเรีย ให้นอนเล่นอยู่แต่โฮมนี่ โอ้เย็นเย็นมาเมื่อนี้คนนอนจนค่ำ สองคนก็ไม่ที อย่างเงี้ย ส่วนมากก็ใช้นั่นแหละ เดี๋ยวเราอะไรวะ
ใช่น้ำเปลืองโทรศัพท์
ดี เจ ไอ บอกว่าอยากได้ ดี เจ ไอ นั่นแหละ มันใส่ง่ายกว่ากัน ก็บ่แพงพร้อม อันนี้จักยังสามหมื่นสี่หมื่น โอ้ยถ่ายน้อยหนึ่งก็เด้งออกเด้งออก
เฮ้ยถ่ายแต่หึงเลยจ้ะ
มันฮ้อน
เจ้าก็ใส่เครื่องนั้นถ่ายนะครับ
ใช้เครื่องนั่นกันถ่ายกันนั่นนั่นแหละ
มันเป็นแนวใด
มันข่าวก็รู้อ่ะจุ๋ม
อ้าวเจ้าก็ขอไปปรับบอก
ปั๊บมัวแต่ปั๊บเลยพี่ไอ้
มันบ่มีหม่องไอ้หยังระบายความร้อนหยังบ่
จากกูไปปิดอัน มาว่าอันเครื่องมันฮ้อนเนาะเขาไปปิดอันที่ว่าอันมันทำงานเบื้องหลังน่ะก็ปิดเบิดแล้ว
ก็ยังฮ้อนคือเก่า
ก็ยังฮ้อนคือเก่า
ฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพถ่ายอยู่
จักหน่อยมันก็สิได้โตน้ำบ่จักน้อยเออ
มันไปอยู่ตู้เย็น
จักหน่อยมันก็สิได้โตน้ำ โอ้ย
เจ้าก็พาไปเที่ยวญี่ปุ่นดิ
คือฮอดอดีตเนาะ เก็บก้อนหินกองกองกองไว้แล้วก็คิดฮอดอดีตเด้
มันได้ดี
อดีตเคยหลังความหลังข้างก่อน
ตอนนั้นมีไผแน่มาวะ
ก็มาเบิดแหละ
จำบ่ได้
ก็มาเบิดคุคนนั่นแหละค่ะ
โอ้ยเขาบ่เห็นบ่มันเด้งขึ้นมาอยู่ได
อืม
เขาออกรถออกล่างแล้วได
โอ้ยโอ้แต่หุ่ง
แม่นบ่
อืม ตกข่าวเหรอคะ มาตั้งก็ เนาะ บ่ได้ตั้งเลย มาเสื้อหามีอดีตกับข่าวแน่ เอามาให้ตั้งน้ำแน่จ้ะ
ทางนี้เด้อ
ตั้งนี่เด้อ มาเด้อมาก่อนนะเด้อ ยาย
นะ
มาเด้อมาก่อนเด้อ ก็ไม่ละค่ะ ก็ของไผของมันเด้อ
มื้อนี้บ่ได้นอนเว้นเลย
มาเด้อมาเด้อ
ข่อยนั่งง่วงจนเซาง่วงอะ มันบ่มีฮอดก้อนหินสิก่อซ้ำนะ
แล้วก็เก็บเอามาติละพี่อ้าย ว้ายใครจะเก็บให้เจ้า
<laughs> เดี๋ยวให้ปราสาทหลังใหญ่บ่
ก็ประสาทหลังง่ายๆเลย เจ้าได้ง่ายจะก็ หาฐานใหม่ก็ฐานบอกมันคงอันนี้ ฐานไม่มั่นคงไม่เอา
ฐานไม่มั่นคง
ฐานบ่มั่นคงแต่ว่ามันบ่ใหญ่ หาฐานใหญ่ๆก่อน โอ้ยอืม อืม อืม หาฐานใหญ่ๆก่อนเด้อ
เดี๋ยวจักจั่นฮ้องแหละ
ประจันห้องแล้ว ตั้งมาตั้งนะ
มาก้าวข่อยก่อบ่เป็น
โอ้ยก็นี่ก็สิบ่เป็นบ่พี่อ้ายก็คือซื่อนี่ มาสิกองข่อย อย่างใหญ่ๆลูกก่อน
ข่อยสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นก็พอน้อย
เอารู้นะโมเดิร์นก็ได้
ๆห้องหนึ่ง
ข่อยบ่แม่นอยากได้โมเดิร์น
เจ้าอยากได้แบบใดซะ
เช้าเดียว
เสาเดียวบ่ จอมแหลมๆ <laughs> จอมแหลมๆว่าเจ้าอยากได้นะ ฮะ
บ่ได้
แน่
ว่าเอาได้จอมแหลมๆนะ
<laughs> เอ้าเจ้าบ่เจ้าว่าเจ้าบ่อยากได้โมเดิร์น
ผมไปอยากได้โมเดิร์นแต่ผมอยากได้แนวอื่น อืม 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 ลงบ่ ไม่ลง นี่นี่นะ เอาใหม่เอาใหม่ เรียงใหม่ก่อน
เด้จักจั่นฮ้องแหละมื้ออื่นเราไปบ่น้าสาว
จัง อื่นได้นะอื่นมาลัด
จักจั่น
ไปที่ใช้มันที่ใช้ประจัน
แถวหน้าซีนะแถวหน้าเหนื่อยซีนะ
แถวไหนวะ ทางน้าลงไปปุ๊
ถามหวยก็ลงมันดิ ถามหวยถามนาดมันดิ
มันหลายบ่ทางนั้นน่ะ
ลายเนี่ย
ว่าสิไปหาของกับปลอมน่ะ
มือฮื้อนะจะไปที่จะไปน้ำมือเนี่ยมันบ่ได้ไปแล้ว
โอเค
อื่นบริษัท
ไปกินข้าวป้านะซื้อข้าวไปน้ำนะ
กันนั่นแหละจังวันนะ
แม่น
มากินข้าวปลาคุณ
พ่อมดแดงก็แย่มดแดง
อี๊ดห้องห้องหลายอีหลี แม่นเฮาเฮาถือกระตาไปนำเนาะกระตาใบหนึ่งแล้วก็ไม้อันหนึ่งพอพอหมูแดงเฮาก็แย่หมูแดงพอเฮากินข้าวปลาเด้ม่วนๆ
แม่
อยู่นั่นทางหนึ่ง
เอตี้แง่ทางมดแดง <laughs>
อืม
เอาแง่เต็มมดแดงก็ต้องไม่น่านะเนาะแง่ก็เทเลย โอ้ที่ลน มันจะเบรกติดสูงดอกคะแนนนี่นะ
อืมได้แต่ซ้ำนี่อะ อืม
เบรกติดสูงดอกคะแนนนี่นะ
อืม
บ่สูงก็บ่ต้องสูงอ่ะ
อืม บ่สูงก็บ่ต้องสูง
ไป
เฮ้อเด้งออกอีกแล้ว
เด้งเอามันห้อนอยู่ว่ะ ตกลงเบิดเลยเด้ ตกลงเบิดเลยเด้
ไอ้จั่วน่ะไปหมดแล้ว
อยู่ไส เพิ่นไปไส
มันไป บุญด้วย
อุ่นใจมันเนี่ย
อันนี้มนต์เพิ่นไปบุญบ้านในบ้าน
บ่จังดอกมันไปเบิดแล้วมั้ง หลวงพ่อหลวงพี่ก็ไปอยู่ ไม่ไปย่างกันละ
ตอนแรกเพิ่นว่าสิไปซันเขาในหมู่บ้านจ้ะฮะ
เออ
ตอนแรก
แล้ววันมาเพลก็เลยยากวะ
อืม มีคนมาเพลงเพิ่นเลยอ่ะ
โอ้ยมันจะสิล่นอยู่เรื่อย อืม แน่ ล่นลงอยู่เด้ กระเด็นออกไปเรื่อยเอาดอก จะแล้วดอก ถ่ายคลิปนี่ มื่นเด้อหินตก ฮ้อนอีกแล้วแน่มันว่าเอาออกพี่อ้ายตัวคอยได้หยังกินพี่อ้ายอือแต่แนวกินเนาะ
ลองไปเอามาให้กับลายมันคิดยังแนวกินขนมข้าวต้ม
ก็เป็นตามาคู่มื้ออยู่เดะเนาะ
คือว่า
เจ้าก็ห่อเจ้าก็ห่อเมื่อนะสาวไว้กิน
เป็นตามาคู่มื้ออยู่ใด
อืม
พอออกเที่ยวว่า บ่ได้เพิ่นบวชโดนๆอยู่เซมากิน
เจ้าก็ห่อเมื่อ
บ่ได้อยากบ่ได้บ่ได้อยากให้ฟ้าวเมือส่ำใดอันที่จริง
เจ้าก็ห่อเมื่อ
สิฟ้าวเมือก็อย่า
เราก็มี
อยู่นี่ล่ะ
ไอ้เราบวชเลยเราก็มีธุรกิจเราเฮ็ดอยู่
อยู่นี่ก็บ่ได้โศกได้เศร้าดอก
พอออกพอเดียว
หือ
นั่งสมาธิก็พอออกเนาะพอออกเนาะเอาไปไปอย่ามาชวนเว้านะบ่มีสำรวมด้วยนี่นะ
เพิ่น เพิ่น
แล้วสิบ่มี
เราบอกเราบอกพอออกว่าบวชเก้ามื้อก็คือเก้ามื้ออื้อ
ฮอดเก้ามื้อมื้ออื่นบ่
ก็มื้อนี้แม่นบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นเก้ามื้อแลงแล้ว
วันที่เก้าก็บ่อยู่ให้เต็มมื้อบ่
พอออกเนาะพอออกเนาะ
ลูกเนาะ สู้ข้อเนาะ
แม่ครูเพิ่นไปเบิดบ่
แม่น
เพิ่นไปบุญเบิดละเหลือแต่
บุญบุญนะเด้
บุญบ้านใด
ในบ้านนี่ บุญนั้นเขาเจ้าขาตัวตาย
เอา
โอ้ไปแล้วไปแล้วบุญยังบุญ ขาเขาขา เขาขาตัวตายในบ้านดงมือมวสามสามชั่วโมงก่อน
โอ้
ขาโตตาย
แล้วก็ แล้วก็ต่อมาแล้วก็ก่อนก่อนอันก่อน บุญนั้นยินเนี่ยเขาจี้กัน
ที่กันนะใช่
จี้ในบ้านเฮือนหินน่ะ
จี้ได้ยัง
จี้ให้โอนเงิน <laughs> จักโจรอะไรบอกเขาเจ้าเขาจำได้
อืม
จี้ให้โอนเงินให้
อืม
บ่มีเงินสดให้โอนให้บ่จัก
จี้ให้โอนเงินเขาก็ฮู้เลยเนาะ เออว่าโอนไปไปบัญชีใด
เออ
เขาก็ฮู้มันก็ฮู้ โจรโจรโง่ <laughs> แต่เขาจำได้
คนในบ้านนี่บ่
คนในบ้านเนี่ย
เออ
แบบไปเฮ็ดเวียกอยู่หม้องอื่นไปเป็นทหารหม้องอื่นกลับมาเล่นบ้านแล้วมาหาจี้คน
โอ้
จี้ให้โอนเงิน
ฉลาดเนาะ
<laughs> เขาก็ฮู้แต่ว่า
จิตตาย
จี้
โจรก็มาทุกรูปแบบ จี้ให้โอนเงิน
ระวังเด้อพี่อ้าย จักหน่อยมันสิจี้เจ้า
โอ้ยใจสิจี้เอาหยังนำข้อย
เอ้าก็บ่ได้เอาเงินเอาคำเห็นบ่มาจี้มันก็ให้โอน บ่เห็นบ่เลี้ยงเหล่าผู้ชาย
เออ
อะไร
คลิปเลี้ยงเราผู้ชายอันเด้แหละ เห็นเออเมสซี่ยังบ่ทันเห็น
อันใด
เลี้ยงเหล่าผู้ชาย
บ่แม่นบ่แม่นว่าเลี้ยงเราตอนแรกหั้นดีลกันแล้วว่าสามแสนห้านั่นค่าโรงค่าห้องอะข้อยสิเปิด
เออกันนั่นแหละ
ข้อยสิเป็นคนจ่ายเองเบิด
จ่ายเองนางก่อนั่น
เฉพาะค่าโต
เออเออ
อันอันสาวสองกับผู้ชายนะ
หมอนั่นคือสามแสนห้า อืมสาวสองอะเด้อยู่แคมป์คอง
เออ แต่ ผู้ชายพอจะกินเบียร์ก่อนจึงอยากไปว่าเออนางก่อก็เลี้ยงค่ะ
อืม บัดกินเบียร์แล้วผัด อืม
เบิดสามแสนกว่าว่าซั่น
อืม
เลี้ยงเบียร์นะ
ผู้ชาย อืม
มองกินนะ
อืมโอ้ยสี่แสนเนาะมากินน่ะหืม
ราคาโตกับท่านได้ได้ ค่าโตกับท่านได้ได้
บ่บ่ทันได้ไป
กินแล้วแล้วกินแล้วแล้ว
เอาเอาเอา
หากินแล้ว
บัดนี้เออ
กินเบียร์น่ะกินแล้วเรียบร้อย
ทั้งลุก ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเลยสู
อืม
กระเทยนะ
บัดนี้ บัดนี้เออผู้ชายน่ะบ่ไปบัดนี้
ผู้ชายอยากกลับบ้าน
เออเมาแล้ว
ผู้ชายไปกินแล้วไปจากเมื่อบัดนี้
ตีเขา
กระเทยนะตี
นางก่อบ่ยอมค่ะนางก่อใส่
อืม อืม ใส่อย่างเดียวตี
ในสวรรค์นี่ เออ
ในสวรรค์เด้แคมคองหาห่านเนี่ยเด้นั่นฟ้า
แคมคอ
อ๋อตัวจะกลับคือนักมวย
ฟ้านั่น แพร่
เออนางตัวใหญ่บอก
แพร่อิหยังว่าแพร่เมืองฟ้านั่นแถวนั้นน่ะ
ผู้ชายสู้บ่ได้ค่ะ
เยอะ
โอ้
แล้วเจ็บป่ะผู้ชาย
โอ้ย
ง่ายสิเหลือบ่คะ
ผู้ชายก็เจ็บแต่ว่า
จักคน
ผู้หนึ่ง
บ่แม่นว่าผู้ชายข้อยว่า
เขาลงคลิปบอก
ผู้หนึ่งผู้ชายนะสองคน
ข้อยว่ามัน
บอกเขาลงคลิปบอก
มันบ่
โอ้
เอ้าคือสิบ่เห็นเขาแชร์
เออฉันคือบ่เห็น
ว้าย
กันอยู่เป็นข่าวบักดังมัน อืม
บอกแต่ละ
มันตกข่าว
อืม
วันฉันก็ดูแต่ซีรีส์นี่
เป็นข่าวบักดังมัน
เออกระเทยดีผู้ชาย
แม่น
นี่กระเทยกูซาด
บัดบัดทางผู้ชายยังมาเว้าว่า เจ้ามีหีบ่ถ้าเจ้ามีหีเจ้ามาแม่กับข้อยว่าขนาดคำผู้ชายมันบ่อยากสู้หรือว่ามันสู้บ่ไหวเราบ่
มันสู้บ่ไหวค่ะกระเทยก็บ่แม่นผู้ชายนี่ค่ะ
มัดใส่ว่าซั่น
โอ้
ตี
อืม
นำๆเลย
อืมตีผู้ชายผู้ชายสองคน แต่มันผัดตีหมอผู้เดียว
นี่มันจังสี่กระเทยต้องจังสี่ สาว
กระเทยกับผู้ชายคือกันเนาะสู้เวลามันเหินมาเออ
นางน่ะผมยาวผมสั้น
ตีผู้ชายเข่าสิง
เออ
ก็ก็ผมก็สิประมาณเจ้เจี๊ยบนี่แหละ
ผมกับผม บอบๆน่ะ
ประมาณน้าสาวนี่แหละ
แต่ว่าบ่เคยเห็นนางนะ
หุ่นบักล่ำๆมัน
หุ่นแบบเจออกกี้เปล่า
โอ้
นาง
ล่ำๆ
นาง
แต่ว่าเจออกกี้เราผัดเรือผัดนั่นกว่าเนาะเราผัดละมุนเลย
คล้ายๆแบบว่าเอ้าคล้ายๆแบบตอนแรกหั้นดีลกับผู้ชายหั้นคือแชตแชตดีลกันน่ะอยู่ในทางทางแชตทางออนไลน์น่ะว่า สามแสนห้านี่คือจบค่าห้องค่าหยังนี่ข้อยสิเป็นคนจ่ายมันว่า มันก็น่าสิเจ็บใจแหน่หั้นแหละอะ บัดนี้ผู้ชายบัดนี้ไปบ่ทันละฮอดห้องผู้ชายเพิ่นอยากกินเบียร์กินเบียร์แล้วเพราะว่า ผู้ชายผัดบ่ไปนำบ่ไปเอาให้นั่น
บอกกินเบียร์กู
ได้กินเบียร์แล้วไปจากเมื่อ
เออผู้ชายเพิ่นอยากเมือสองคน
กินเบียร์แล้วผัดบอกกินกู
ผู้ชายก็สิอยาก
ผู้ชายสองคนบัดนี้ที่
หลอกกินเบียร์นางหั้นนะ
ที่เจ็บใจสุดๆ
หลอกกิน
ก็คือ
ก็คือ
เบียร์กูแล้วผัดบอก
เออ
อืม
กินกูกู
บัด
เออ
เองก็อยากหายได้เฮ้ยเนาะ
<laughs>
บัดเงินที่สิเอามาจ่ายค่าให้ให้ผู้ชายหั้นก็ไปยืมเขามา
ถ้าสิว่ามาเฮ็ดซาสวรรค์ถึกต้มแล้วนี่มันบ่ได้ได้
ไปยืมอ้ายมามันว่าเลาว่า
อืมอืม
เงินน่ะไปยืมข้อยข้อยก็บ่ได้มีเงินข้อยก็ไปยืมเงินอ้ายอ้ายมาเลาว่ามาจ่ายให้หมู่เจ้า
ตอนเป็นข่าว เป็นข่าวข้างแน่
เป็นข่าวเขาถ่ายลงดังอยู่ในคลิปคนเขาแชร์
ข่าวทางโซ
เขาแซ่กัน
กันมา
เชียลทางออนไลน์
เขาแซ่กัน
โซเชียลอืม
เขาก็
ตลกอีหลี
กระเทยเขาก็หวังผลกันทุกคนนั่นแหละเนาะ
อ้าว บ่วางจะได้กับเขาก็อยากเนาะ
อือเลี้ยงเบียร์แล้วก็ไปนอนนำแต่กว่านี่เลี้ยงเบียร์แล้วไปก็บ่ไป
คันสิเว้าก็ถ้า
บ่คันว่าบ่ไปก็บ่ไปแล้วก็บ่ไปซะก็บ่เออบ่เล่นหรือว่าอยากกินเบียร์ก็เว้ากันตรงๆซะมันก็บ่นั่นดอกคนเราเออ
อืมก็บ่เล่นน้ำอะไรกันแล้ว ฉันซ้ำเบียร์บ่มีปัญญาซื้อกินแล้วก็ตายซ้ำซาเหี่ยวนะกิ
คือ คือที่ที่ที่นางตีแล้วก็ที่นางเจ็บใจที่สุดก็
นางเสียความรู้สึกเข้าใจบ่
นางอยากเสียความรู้สึกแล้วนางอยากได้เงินคืนนางว่าให้ผู้ชายนั่นเอาโทรศัพท์ผู้ชายนั่นมาข้อยสิเอาไปจำไว้อยู่ในร้านแหละมื้อมื้อใหม่แล้วเจ้าเอาหาเงินไปไถ่เอาโทรศัพท์เจ้าคืนนางบอกว่าให้เอาเงินน่ะใช้นางคืน
เออ
เพราะ
นางบ่ยอม
แม่นพอเพิ่นก็อยาก
เออ
อยากได้เงินส่วนนั้นไปไปคืนอ้ายแต่ว่า
เอ อ
ของไปยืมอ้าย <laughs>
นางนางก็อยากอยากได้เงินนางคืนนางว่า บัดนี้คนที่เขาถ่ายคงถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าหมู่เจ้าคุยกันดีๆดูว่าแบบว่าใช้หารกันคนละครึ่งก็ได้ บัดนางนางก็บอกว่าบ่หารนางว่าข้อยบ่ได้ไปข้อยบ่ได้กินนำจักกะดีนางว่า มีแต่เขาสองคนนั่นกินล่ะหั้นเพียงแต่ว่าคนจ่ายคือเลาให้ข้อยจ่าย นางบอกว่า จ่ายแล้วข้อยว่าผู้ชายบ่ไปนำเลาก็อารมณ์เสีย
ก็แม่นก็แม่น
ปาเลาตีกลางถนนเลย
แม่นบ่
อืมต่อยผู้ชายนั่น
ผู้ชายก็สู้บ่ไหว
ผู้ชายบ่สู้เลย
ผู้ชายตัวน้อยบ่
ก็กินอมๆๆก็ซ้ำๆกันก็
สิเว้าจั่งใดก็
ใช่
เกือบ
ส่ำ
มันยัง
ซ้ำกัน
ส่ำใด
มีอยู่คลิป
หือ
ก็
มันยังมีอยู่
ก็มีแหละนะ
ใช่วะเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ ส่งให้อาร์ตดี้เบิ่งอยู่มื้อนะ ใช่
เออ เขาเขาเจ้าลงทุนเลี้ยงส่ำนี้ก็เป็นพืชเป็นภัยเนาะ
อืม อันนี้บ่แม่นคลิปตีอันนี้นะ
ยันยันหลาบกับหลายคนอยู่บัดนี้เนาะดูกระเทยตียันหลาบอยู่บัดนี้
นี่เด้นี่
พี่น้องคะมาให้เก็บภาพบรรยากาศไว้ตอนนี้กันด้วยค่ะ
อันนี้คือคือเจรจาได้เนี่ยตอนเจร
ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ชมนะคะขอบคุณที่
ตีกันแล้วเลยได้นั่น
นี่กระ
ไม่ข้าม
เจรจา
เทยนะกระเทยผู้นี้
โฆษณาด้วยค่ะเด้อ
เออ
ใช้ผู้ชายนะ